ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมวันนี้เราได้ข่าวด่วนนะครับ FC ข่าวด่วนจากหมอผีเขมรนะครับพ่อชัยเรานี่เองนะครับผม เอา ข่าวด่วนคือพ่อชัยย้ำตัวนี้ ย้ำนักย้ำหนานะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับหลังจากที่ไปหาครูบาอาจารย์ที่ ศรีสะเกษนะครับ FC ไม่ใช่สุรินทร์เนาะศรีสะเกษเนาะปรากฏว่าพ่อชัยโทรมาหาทางแอดมินนะครับผมบอกว่า พ่อได้ตัวย้ำแล้วนะครับตัวย้ำพ่อจะเป็นแบบไหน จะตรงกับวันตัวเลขวันที่12ไหมนะครับผมเอาเดี๋ยวเรามาฟัง ข่าวๆตั้งแต่เนิ่นๆก่อนดีกว่าเผื่ออาจจะมีตัวเพิ่มนะครับอาจจะเพิ่มจาก396เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับเนาะ FC เนาะ เผื่อมีตัวเพิ่มนะครับ FC เอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อชัยนะครับว่าจะมีตัวไหนเพิ่มนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
ค่ะพ่อชัยเนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อชัยครับ
ผม
ค่ะอันพ่ออันเป็นจังใดพ่อไปซ่องเบิ่งไปค่ะเลขมันอยู่หรือยัง
ซองอยู่ยังอยู่คือเก่าอยู่
โอ้พ่อไปซ่องอยู่ไสค่ะ
บางขึ้น อยู่เขื่อนบ้านเขียนนี่ครับ
โอ้ไปซ่องในเขื่อนใหญ่บ่ค่ะ
ก็เป็นเขื่อนใหญ่ บ่ถือว่าใหญ่นะก็ประมาณ30ไร่ได้นะครับ30-40ไร่นะ
อืม
พื้นที่
เฮาต้องไปซ่องน้ำเขื่อนใหญ่บ่ค่ะพ่อ
ครับซองตัดซองเขื่อนตามสายน้ำ
โอ้ซ่องตามสายน้ำ
ซองกัน
อันนี้เป็นคู่ของพ่อเนาะ
ครับ
อันพ่อปล่อยมาตัวใดก่อค่ะต่องวด
ตัวนี้ปล่อยเด็ดนี่ให้39 69ให้เท่ากันเลยนะครับ
โอ้39ก็69
ครับผม
สามตัวนี่369ได้เนาะค่ะ
ครับผม3ตัว3 6
คือว่าพ่อซองมาหลายมื้อแล้วมันบ่เปลี่ยนบ่พ่อ
บ่เปลี่ยนเพราะว่าผมซอง มือเพื่อนแต่ว่าคือนี่เป็นซองมืออีกก็ว่ามั่นใจนะ จังไดกับวันที่2โทรใหม่ก็ได้
วันที่ 12
ว่ามั่นใจอยู่เพิ่มนะ
โอ้วันที่ 12เฮาการันตีอีกเทื่อเนาะ
ครับ ครับผม
อันเท่าใดก็ค่ะอัน39บ่ค่ะ ตัวเน้น
แมน39 96
39กับ96
ครับ
พ่อช่อง จังใดกับตัวเก่าเนาะ
แมน
39กับ96เด่นเลยแมันบ่ค่ะ
แมนครับ
พ่อฝันดีบ่เสี่ยงเลข
ไปเฮ็ดมาก็ประมาณตี 2 2 ผมก็บ่จังได๋ดอก ก็บ่ทันเข้าใจว่าดีก็คือจังว่าฝันได้ไปเล่นไปหยังกับหมู่นี่ล่ะ
อืม
ไปเล่นไปฟ้อนหยังกับหมู่อยู่หั้นบ่ทันได้ฟ้อนกำลังว่าสิฟ้อนหมู่เพิ่นมาเอิ้นเพิ่นยามเช้าจั่งซี้นะ
อืมฝันว่าได้ฟ้อน
เออได้เล่นได้ฟ้อนกินเหล้ากับหมู่กับหยังนี่ล่ะ
อืมแสดงว่าเลขเข้าเลยตินี่เนาะพ่อ
น่าจะดีอยู่เนาะคันฝันว่าได้กินกิน
อืม บาดนี้อันอายุครูบาอาจารย์ที่คุณพ่อที่ว่าเพิ่นเสียไอ้เพิ่นเป็นพระเด้เนาะค่ะ
ถ้าเป็นพระครับเจ้าอาวาสเพิ่นมรณภาพตั้งแต่วันที่3เอ้ยวันที่2
อ๋อ โอ้เพิ่นมรณภาพเนาะค่ะ เพิ่นอายุจักปีค่ะคุณพ่อ
วันที่ 1 86ครับ
86บ่ทันฮอด87
บ่ว่า86ผมบ่เรื่อง87นี่ล่ะ
อืมค่ะมี FC ถามโทรมาถามเมื่อวานแหมพ่อ
ครับผม
ค่ะเพิ่นว่าอายุครูบาอาจารย์เพิ่นจักปีกันแท้ที่ว่ามรณภาพ
86ครับ
86เนาะค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะ FC เพิ่นโทรถามเมื่อวานล่ะค่ะพ่อก็เลยบ่มั่นใจหั้นนะ ก็เลยโทรถามพ่อค่ะ
86 ครับ
เพิ่นเสียแล้วเนาะ
ครับผม
อาจารย์พ่อ86ปี
ครับ
ค่ะผู้เพิ่นเสีย แต่ว่าอันตัวเด่นนี่เป็น39กับ69 2คู่บ่ค่ะ
ครับเลขสองคู่ สามตัวกับ396
ยัง 396
ครับสองตัวก็ ไป
อัน396พ่อไปอันซ่องอยู่อันปราสาทบ่
ซ่องข้างเขื่อนครับข้างเขื่อนน้ำ
บ่ที่เอามือแรกแหมที่พ่อไปเอาต่องวดแหมเลขตัวเนี้ยสามตัวเนี่ย
เป็นเขื่อน ครับครับตามภาษา
โอ้ไปเอาอยู่ปราสาทแต่ว่ามาส่องอยู่เขื่อน
แม่นสายน้ำ
อืมเป็นผีมาบอกบ่พ่อ
บ่ไอ้ซ่องมึงก็จุดธูปจุดเทียนตั้งพิธีคือกันแหละว่าเลขเขาจะอยู่ทางใดบ่
อืม
ก็จะเป็นเงาขึ้นมาจากแสงน้ำเลยนะเป็นเงาขึ้นมาในขันน้ำขันน้ำ
นี่คือเลขเอาอยู่ปราสาท396
ครับ
แต่ว่าพ่อไปซ่อนซ่องอยู่เขื่อนเขาเอิ้นเขื่อนเนาะ
ครับ
เขื่อนใหญ่ต้องไปแม่น้ำใหญ่ เป็น 39กับ96ก็ยังคือเก่าเนาะค่ะบ่ทันเปลี่ยน
แม่น ครับ
อืมค่ะ FC เพิ่นอยากรู้ตัวเน้นตัวอันนี้นะเพิ่นอยากซื้อลอตเตอรี่ไว้มันสิได้ซื้อถูกเพิ่นว่าเพิ่นโทรมา
ครับผม
มีคนโทรหาพ่อบ่ค่ะ
โทรเข้าหลายตอนนี้ก็สายเข้าอยู่คือกันตอนนี้
<laughs> เพิ่นว่าอยู่โทรหาพ่ออั่นบ่ติดจั่งเทื่อ
เออ
<laughs> อันเป็น
สายเข้าอยู่กันตอนนี้
โอ้รับโทรศัพท์จนป่วยบ่ค่ะมื้อนั้น
เป็นไข้เลย
<laughs> รับเบิดมื้อจนไข้เนาะ
บ่ได้หลับได้นอนเลยบ่พ่อ
ตอนนี้ก็ไป
บ่ได้หลับได้นอน
นะ
ครับ สินอนนี่ต้องปิดเครื่องก่อนบ่ครับ
สองมือแล้วครับเป็นไข่ไหม
โอ้ปิดเครื่อง2มื้อแล้ว FC ครับเพิ่นพ่อเพิ่นปิดเครื่อง2มื้อแล้วเด้อครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้หลับได้นอนจนเป็นไข้ว่าซั่นครับ
ครับ อยู่ที่
อืมค่ะ
บ่เคยพ้อจักเที่ยว่าซั่นแต่ละทีนี่เดือนหนึ่งก็บ่มีคนโทรหาพอ36แตกนี่เห็นบ่ครับ
<chuckles>
เออบ่ได้นอนเลยครับ
เขามาแล้วจักงวดล่ะค่ะพ่อ
396
ครับ396ครับอืม
ค่ะ เขามาจักงวด
ได้มาสี่งวด สี่งวดเฮ็ดหาเทื่อนี่เขาสี่ครับ
โอ้ โอ้เฮ็ดงาน้เขา 4งวดแล้วเด้อครับเด้ออืม
โอ ค่ะ คันแม่นหลุดนี่คือมันจะขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งบ่
ครับผม
ขึ้นคันซื้อบ่ได้ก็ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะพ่อไหวเนาะ
อ๋อ แม่นๆๆคันซื้อบ่ได้ก็ซื้อขึ้นซื้อลงจักหน่อยนะครับเด้ออืม
แม่นอยู่ครับ
ค่ะ
ครับผม
อือฮึ
ก็คือมาก็ฝันดีได้ฟ้อนโลดตั้งแต่เสี่ยงมาเนาะค่ะ
อืม
ผมว่าจะวันที่สองอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะเพราะว่ามั่นใจแล้วล่ะตอนนี้มั่นใจแล้วครับ
โอ้แต่ตอนนี้ก็มั่นใจคักแล้วเนาะพ่อเนาะเออ
อืมค่ะ
ครับผม
แต่ว่าวันที่12นี่พ่อสิย้ำให้อีกเทื่อหนึ่งบ่ครับ
ครับผม
อืมวัน
ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเผื่อมันเปลี่ยนเนาะพ่อเนาะ
ครับวันที่ วันที่12อัน
ครับ
เพิ่นสิย้ำให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ อันนี้คือ
ค่ะเป็นแนวทางจากพ่อชัยหมอผีเขมรเนาะ
แนวทาง จาก พ่อชัยหมอผีเขมรจากแดน
ค่ะ
พ่อชัย
ไกลเด้อครับ FC ครับ
ค่ะ
หมอผีเขมรนะครับเนาะ
ครับ
จากแดนไกลเพิ่นอยู่ไกลเด้อครับเด้อ
เพราะว่าวันจันทร์เป็นวันพระนี่ล่ะผมสิไปย้ำทีนึงสิ
ครับ
อืม
โอ้ครับวันพระพ่อชัยเพิ่นสิไปย้ำให้อีกเทื่อหนึ่งครับอืม
เป็นวันพระ ไปย้ำวันที่ 10
ค่ะ
อืม
ก็ พ่อก็ตั้งศาลตั้งหยังก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเฮ็ดอยู่
โอ้โอ้พ่อนี่อั่นแบบว่าอั่นเป็นผู้ ตั้งศาลก็ได้ตั้ง สิเฮ็ดไอ้พิธีกรรมในบ้านนี่ก็ได้แม่นบ่ครับ
ตั้งเสาบ้านเสาเรือนเพิ่นอยู่นี่
โอ้ตั้งเสาบ้านเสาเรือนขึ้นปลุกเรือนใหม่ขึ้นเสาเอกเสาโทเนาะครับเนาะ
ครับผม
อืม
ค่ะ
อืม
ก็นวดก็ได้
ใช่
ครับ
นวดก็ได้บ่ค่ะเห็น FC ไปนวดอยู่บ้าน
ครับเป็นจักบ่ได้
จับเส้น
จักเสร็จจักเป็นอยู่
โอ้เป็นหมอเส้นหมอเอ็นอีก
แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาป่ามาดงแหละตอนนี้ขึ้นมาดงมาหายาต้มเพิ่นอยู่
โอ้เดี๋ยวนี้คุณพ่อยังขึ้น
อ๋อ
มาคู่
โคกครับ
ตอนนี้อยู่ในป่าอยู่ตอนนี้
อ๋อครับ
ยาสมุนไพรบ่ค่ะ
หาหายาให้เพิ่นครับยาต้มเป็นรังกดแดงเนี่ย
อืม
อ
อืมครับผมื
ม พ่อสิส่องอีกวันพระบ่ค่ะ
วันจันทร์นี่แหละครับผม
วัน
วัน
วันที่10
จันทร์
จันทร์
พอดี
วัน
อืม
ที่10พอดีนะครับเนาะเราสิได้ ติดตามถามคุณพ่ออีกทีหนึ่ง
ค่ะ FC ถามเข้ามาหลายค่ะพ่อ
อ่า
วันที่ 10นะครับเนาะวัน
ครับผม
ค่ะเพิ่นอยากได้ตัวเน้น
จันทร์นะครับ ก็รอติดตามนะครับตัวเลข
อืม
ค่ะ
ของหมอผีเขมรเพิ่นนะครับเด้อ
ค่ะเอาขอบคุณคุณพ่อเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวสิโทรหาใหม่เด้อค่ะวันที่12
อาขอบคุณ
ครับผมครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ๊ยว่าสิให้ว่าเราเว้าภาษาเขมรให้ฟัง
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อชัยนะครับ ได้โทรมาหาแอดมินนะครับ ว่าย้ำตัวนี้นะครับผมแต่ก็ มีวงเล็บนิดนึงว่าวันจันทร์นี้ จะของแท้กว่านะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าย้ำตัวนี้นะครับ ย้ำไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ FC แต่ก็เผื่อไว้นะครับ FC เผื่อวันที่10อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้เนาะครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็ติดตามพ่อชัยกันเหมือนเดิมนะครับ FC ครับ สวัสดีครับ